ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล ให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้ หาทำมากค่ะสาว เมื่อมีสาวคนหนึ่งนะทุกคนเขาลงนะหน้าทองแบบจัดเต็มจัดเต็มจนพี่แท็กซี่เป็นห่วงกลัวเสน่ห์แรงเกินจะลำบาก เดี๋ยวคนหลงหัวปักหัวปั๊มจะวุ่นวายกว่าเดิม โดยผู้ใช้บัญชี TikTok ที่ชื่อว่าแม่ไก่แจ้195เขาได้โพสต์คลิปขณะที่นั่งอยู่บนแท็กซี่แต่ทำเอาตกอกตกใจค่ะเพราะว่าใบหน้าของเธอเนี่ยเป็นสีทองอร่ามเลยซึ่งเจ้าตัวเพิ่งจะไปลงนะหน้าทองมาแบบจัดเต็มเรียกได้ว่าทองทุกอนูบนใบหน้าเลยทีเดียวค่ะถึงขั้นพี่คนขับแท็กซี่เนี่ยถึงกับทักว่าหนูสวยอยู่แล้วไปลงนะหน้าทองขนาดนี้มันจะวุ่นวายไหมมันจะทรมานคนนะหลงหัวปักหัวปั๊มแน่ๆ ทั้งนี้นะคะเจ้าของโพสต์ก็เขียนแคปชั่นว่าพี่แท็กซี่เป็นห่วงกลัวว่าถ้าเสน่ห์แรงจะลำบากขนาดนี้ก็สวยแล้วต่อไปจะขนาดไหนเนี่ยหนูก็ไม่รู้ค่ะเป็นเรื่องอนาคตตอนนี้หนูโสดค่ะแหมมีขายของทิ้งท้ายด้วยนะคะอ่ะเอาเป็นว่าไปชมคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ
มันมืดนะเอาจริงอันนี้นี่พูดจริงๆนะ โอ้นะก็ต้องตกใจก่อนนะก่อนอื่นนี่ ไอ้นี่ถูกแล้ว